สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลเรื่องชายแดนไทยกัมพูชากันนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายที่เลยค่ะ วิกิพีเดีย กองทัพบก แฟกเคเซนโด มติชนออนไลน์ สารานุกรมไทย แล้วก็มีจากโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ
ครับผม
พรมแดนเรากับกัมพูชานี่ยาวเกือบเกือบ800 กิโลเมตรเลยนะคะ มีทั้งส่วนที่เป็นแนวสันปันน้ำบนเขาพนมดงรัก เขาบรรทัด แล้วก็มีที่เป็นร่องน้ำลึก มีเส้นตรงลากเชื่อมหลักเขตด้วย วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง การปักปันเขตแดนสมัยก่อนมันส่งผลถึงปัจจุบันยังไงบ้าง แล้วมีประเด็นอะไรที่ยังน่าสนใจอยู่ค่ะ
ครับต้องบอกก่อนว่าไอ้แนวคิดเรื่องเส้นเขตแดนที่มันต้องชัดเจนเป๊ะๆแบบรัฐชาติสมัยใหม่เนี่ยจริงๆมันเพิ่งเข้ามาพร้อมกับตะวันตกตอนยุคล่าอาณานิคมนะครับคือก่อนหน้านั้นเขตแดนแถวนี้มันก็ไม่ได้ขีดเส้นแบ่งชัดเจนตายตัวแบบที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ งั้นจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตอนที่ฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพลในกัมพูชา ตั้งแต่ประมาณพศ 2406 ทำให้สยามตอนนั้นต้องเริ่มคุยเรื่องนี้จริงจังใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นแหละครับจุดเปลี่ยนเลย มีข้อตกลงสำคัญสำคัญก็คือ อนุสัญญาปี 2447 ตอนนั้นมีการทำแผนที่มาตราส่วน 1.2 แสนขึ้นมาครั้งแรก แต่ว่า ยังไม่ได้ลงไปปักหมุดในพื้นที่จริงๆนะครับ แล้วก็มาถึงสนธิสัญญาปี 2450 อันนี้สำคัญมากเลย มีการแลกดินแดนกัน สยามได้ด่านซ้าย ตราด เกาะกูดคืนมา
ค่ะ
แลกกับพระตะบอง เสียมราช ศรีโสพล แล้วก็มีการปรับแก้แผนที่กันใหม่ จนเหลือเป็นแผนที่หลักฐาน 7 ระวางที่ใช้อ้างอิงกันอยู่ครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วก็มีช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอีกที่ไทยเคยได้ดินแดนบางส่วนคืนมาแป๊บหนึ่งแต่พอสงครามจบก็ต้องคืนไปอีกเพื่อจะเข้า UN ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สุดท้ายก็ต้องกลับไปยึดแนวเขตตามสนธิสัญญาเดิมกับฝรั่งเศสอยู่ดี
แล้วการปักหลักเขตจริงๆลงไปในพื้นที่ล่ะคะ เริ่มทำเมื่อไหร่
การลงพื้นที่ปักหลักจริงๆ เริ่มประมาณพ.ศ. 2451 ครับ ตอนแรกใช้เสาไม้ก่อน แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นหลักคอนกรีตถาวร 73 หลักที่เราเห็นกันเนี่ยครับ ช่วงปี 2462
ค่ะ
เริ่มจากหลักที่ 1 ที่ช่องสงามศรีสะเกษไล่ไปจนสุดหลักที่ 7 ที่อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราดนู่นเลย ที่น่าสนใจคือแต่ละหลักนี้มีจารึก 4 ภาษาเลยนะ ไทย เขมร อังกฤษ ฝรั่งเศส
โหสี่ภาษาเลยเหรอคะ พอมาดูแนวเขตแดนจริงๆ มันก็ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มีทั้งแบบที่เป็นสันปันน้ำ คือแนวตามยอดเขาสูงสุดที่แบ่งน้ำไหลคนละทาง อันนี้ยาวสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เป็นสันปันน้ำ
แล้วก็มีแนวตามลำน้ำ แล้วก็แนวเส้นตรง ลากเชื่อมหลักเขตต่างๆ ทำให้จังหวัดของไทยตั้งแต่อุบล ศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์สระแก้ว จันทบุรี ตราดนี่ติดชายแดนหมดเลย
ครับผม แล้วความท้าทายมันก็ตามมา เพราะว่าหลักเขตแดนเดิมบางส่วนก็ชำรุดสูญหาย หรือบางทีก็โดนเคลื่อนย้ายตามเวลา แล้วระยะห่างระหว่างหลักมันก็เยอะอยู่เหมือนกันทำให้บางพื้นที่มันไม่ชัดเจน อันนี้เป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ไทยกับกัมพูชาต้องมาทำ MOU กันเมื่อปี 2543
อ๋อ MOU ปี 43
ครับ เพื่อสำรวจแล้วก็จัดทำหลักเขตแดนร่วมกันใหม่ โดยยึดตามข้อตกลงเดิมที่มีอยู่
ค่ะ แล้วประเด็นที่คนสนใจกันมากอย่างกรณีปราสาทพระวิหารล่ะคะ
ครับ อันเนี้ยเป็นประเด็นใหญ่ คือศาลโลกตัดสินเมื่อปี 2505 ให้ตัวปราสาทเนี่ยอยู่ในอธิปไตยของกัมพูชา โดยศาลให้น้ำหนักกับแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่ฝรั่งเศสทำขึ้นมานะครับ
อือฮึ
แม้ว่าเส้นในแผนที่มันจะดูแบบว่าขัดกับหลักการสันปันน้ำที่ระบุในสนธิสัญญาอยู่บ้าง มันเป็นการตัดสินที่อิงกับการตีความเรื่องการยอมรับของรัฐ อะไรทำนองนั้นครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ยังเป็นประเด็นที่คุยกันมาเรื่อยๆ จนต้องมีการตีความคำพิพากษาซ้ำอีกทีปี 2554
ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วกรณีเกาะกูดล่ะคะ อันนี้เหมือนในส่วนที่สัญญา 2450 บอกว่าฝรั่งเศสยกให้สยามแล้ว แต่ทำไมยังเป็นประเด็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลอยู่คะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือแม้สนธิสัญญาจะระบุเรื่องเกาะกูดชัดเจน แต่ประเด็นคือการกำหนดเขตทางทะเลต่อเนื่องจากชายฝั่ง ซึ่งสมัยนั้นนะครับ มันยังไม่มีกฎหมายทะเล หรือข้อตกลงที่ชัดเจนแบบปัจจุบัน
อือฮึ
มันเลยเกิดพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่ประมาณ 2.6 หมื่นตารางกิโลเมตร
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ทะซึ่งตรงนี้ก็ยังต้องเจรจาหาข้อยุติกันต่อไป อ้อแล้วก็มีอีกเรื่องที่เห็นแชร์กันเยอะๆในโซเชียลเร็วๆนี้ครับ รูปหลักหมุด กรุงสยามที่บอกว่าอยู่พัตตบองนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เห็นอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ จากการตรวจสอบแล้วจริง ๆ มันคือหลักเขตแดนหลักที่ 22 นะครับ อยู่แถวช่องกลางอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ไม่ใช่ที่พัตตบอง อันนี้ต้องทำความเข้าใจให้ถูกด้วยครับผม
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันการเดินทางข้ามแดนก็ผ่านจุดผ่านแดนต่างๆ มีทั้งแบบถาวร 7 แห่ง จุดผ่อนปรนการค้าอีก 9 แห่ง ส่วนจุดผ่อนปรนท่องเที่ยวตรงเขาพระวิหารตอนนี้ยังปิดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ยังปิดอยู่
สรุปแล้วนะคะ ชายแดนไทยกัมพูชาที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ก็เป็นเหมือนมรดกตกทอดมาจากยุคล่าอาณานิคมจริง ๆ มีสนธิสัญญา มีแผนที่เป็นหลักฐานสำคัญ แต่การขีดเส้นปักหมุดในอดีต ด้วยเทคโนโลยีด้วยบริบทตอนนั้น มันก็สร้างความท้าทายมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งเรื่องหลักเขตที่ไม่สมบูรณ์ พื้นที่ทับซ้อน การตีความข้อตกลงเดิมที่อาจจะต่างกันไปบ้าง
ครับ ประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือ เมื่อมองไปข้างหน้าเนี่ย ด้วยเทคโนโลยีการสำรวจที่มันแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าบริบททางภูมิรัฐศาสตร์โลกที่มันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ปัจจัยพวกนี้มันจะเข้ามามีผลต่อความเข้าใจ หรืออาจจะเข้ามาช่วยในการหาทางออกร่วมกันเกี่ยวกับเส้นเขตแดน ที่มันมีความละเอียดอ่อนทั้งทางประวัติศาสตร์และอธิปไตยแบบนี้ ในอนาคตได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับผม
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ